สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ในเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับ ก็เป็นระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับในส่วนของราชการนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างในภาครัฐ โดยในคลิปนี้เนี่ย เป็นหนังสือจากคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐนะครับ ในเรื่องของการซักซ้อมแนวทางการปฏิบัติ ในกรณีที่หน่วยงานของรัฐเนี่ยนะครับ ไม่สามารถดำเนินการให้เป็นไปตามระเบียบกระทรวงการคลัง ว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ พศ 2560 ได้ อันเนื่องมาจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 นะครับ เราลองมาดูรายละเอียดในหนังสือฉบับนี้นะครับ ในหนังสือฉบับนี้เป็นหนังสือด่วนที่สุดที่กค 0405.2/ว171 ลงวันที่ 24 เมษายน 2563 นะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการซักซ้อมความเข้าใจเกี่ยวกับการดำเนินการในช่วงที่ได้รับผลกระทบจากกรณีโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 นะครับ โดยหนังสือฉบับนี้เนี่ยแจ้งไปยังส่วนราชการต่างๆ รวมทั้งหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นด้วยนะครับ ในรายละเอียดเนี่ยนะครับ คณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ ได้พิจารณาแล้วนะครับ เห็นว่าเพื่อให้หน่วยงานของรัฐเนี่ยมีแนวทางปฏิบัติเป็นไปในแนวทางเดียวกัน จึงอาศัยอำนาจตามมาตรา 29 วรรค 1 วงเล็บ 3 แห่งพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและบริหารพัสดุภาครัฐ พศ 2560 จึงซักซ้อมความเข้าใจเกี่ยวกับการดำเนินการของหน่วยงานของรัฐในกรณีต่างๆ ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคโควิด -19 และการยกเว้นการปฏิบัติตามระเบียบกระทรวงการคลัง ว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ พศ 2560 ดังนี้นะครับ 1. กรณีที่โรคโควิด -19 ได้เกิดขึ้นก่อนที่หน่วยงานของรัฐจะลงนามในสัญญาหรือข้อตกลงกับผู้ชนะการจัดซื้อจัดจ้าง หรือผู้ที่ได้รับผลการคัดเลือก 1.1 เมื่อหน่วยงานของรัฐได้มีหนังสือแจ้งให้ผู้ชนะการจัดซื้อจัดจ้าง หรือผู้ได้รับการคัดเลือกมาลงนามในสัญญา หรือข้อตกลงกับหน่วยงานของรัฐ ภายในระยะเวลาที่หน่วยงานของรัฐกำหนด และผู้ชนะการจัดซื้อจัดจ้าง หรือผู้ที่ได้รับการคัดเลือกได้แจ้งเป็นหนังสือ ต่อหน่วยงานของรัฐว่าไม่สามารถจะลงนามในสัญญา เนื่องจากได้รับผลกระทบจากโรคโควิด -19 กรณีที่หน่วยงานของรัฐพิจารณาแล้วเนี่ยเห็นว่าต้องลงนามในสัญญา หรือข้อตกลงตามระยะเวลาที่กำหนดไว้ ก็ให้หน่วยงานของรัฐมีหนังสือเรียกผู้ชนะการจัดซื้อจัดจ้างหรือผู้ที่ได้รับการคัดเลือกที่เสนอราคาต่ำสุดหรือผู้ที่ได้คะแนนรวมสูงสุดมาทำสัญญาหรือข้อตกลงหากเรียกแล้วไม่ยอมเข้าทำสัญญาหรือข้อตกลงให้หน่วยงานของรัฐเรียกผู้ชนะการจัดซื้อจัดจ้างหรือผู้ได้รับการคัดเลือกที่เสนอราคาต่ำรายถัดไปหรือผู้ที่ได้รับคะแนนรวมสูงรายถัดไปตามลำดับแล้วแต่กรณีมาลงนามในสัญญาหรือข้อตกลงนะครับ ต่อมาในข้อ 1.2 เนี่ยกรณีที่ผู้ชนะการจัดซื้อจัดจ้างหรือผู้ได้รับการคัดเลือกที่เสนอราคาต่ำสุดหรือผู้ที่ได้รับคะแนนรวมสูงสุด มาทำสัญญาหรือข้อตกลงหากเรียกแล้วไม่ยอมเข้าทำสัญญาหรือข้อตกลงให้ถือว่าผู้ชนะการจัดซื้อจัดจ้างหรือผู้ได้รับการคัดเลือกมีเหตุอันสมควรไม่เข้าลักษณะเป็นผู้ทิ้งงานตามมาตรา 109 แห่งพระราชบัญญัติ ทั้งนี้ให้รวมถึงผู้ชนะการจัดซื้อจัดจ้างหรือผู้ได้รับการคัดเลือกที่เสนอราคาต่ำรายถัดไป หรือผู้ที่ได้คะแนนรวมสูงรายถัดไปด้วยดังนั้นเนี่ยกรณีนี้หน่วยงานของรัฐจึงไม่ต้องดำเนินการพิจารณาให้เป็นผู้ทิ้งงานตามระเบียบข้อ 193 และให้หน่วยงานของรัฐดำเนินการคืนหลักประกันการเสนอราคาให้แก่ผู้ยื่นข้อเสนอทุกรายนะครับข้อ 2 กรณีที่โรคโควิด -19 เกิดภายหลังจากที่หน่วยงานของรัฐได้ลงนามในสัญญาหรือข้อตกลงกับคู่สัญญาแล้วให้หน่วยงานของรัฐพิจารณาดังนี้ 2.1 การบริหารสัญญา 2.1.1 ผลกระทบการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ถือเป็นเหตุสุดวิสัยตามมาตรา 102 วรรค 1 วงเล็บ 2 โดยเหตุสุดวิสัยเนี่ยให้เป็นไปตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 8 ที่บัญญัติว่าเหตุสุดวิสัยก็หมายความว่าเหตุใดๆอันจะเกิดขึ้นก็ดีจะให้ผลพิบัติก็ดีเป็นเหตุที่ไม่อาจป้องกันได้แม้ทั้งบุคคลผู้ต้องประสบหรือใกล้จะต้องประสบเหตุนั้นจะได้จัดการระมัดระวังตามสมควรอันพึงคาดหมายได้ในฐานะและภาวะเช่นนั้น 2.1.2 การพิจารณาการงดหรือลดค่าปรับให้แก่คู่สัญญาหรือการขยายระยะเวลาทำตามสัญญาหรือข้อตกลงให้ดำเนินการดังนี้วงเล็บ 1 กรณีที่สัญญายังไม่ครบกำหนดให้หน่วยงานของรัฐนำจำนวนวันที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 มาขยายระยะเวลาทำการตามสัญญาหรือข้อตกลงตามจำนวนวันที่มีเหตุเกิดขึ้นจริง วงเล็บ 2 กรณีที่สัญญาครบกำหนดและมีค่าปรับเกิดขึ้นแล้ว ให้หน่วยงานของรัฐนำจำนวนวันที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 มางด หรือลดค่าปรับให้แก่คู่สัญญาตามจำนวนวันที่มีเหตุเกิดขึ้นจริง ทั้งนี้จำนวนวันที่มีเหตุเกิดขึ้นจริง ให้หน่วยงานของรัฐพิจารณาจากกฎหมาย ข้อกำหนด ประกาศ หรือคำสั่งของทางราชการที่ให้หน่วยงานของรัฐปิดทำการ หรือสั่งห้ามเข้าพื้นที่เสี่ยง หรือสั่งปิดสถานที่ หรือสั่งห้ามกระทำการ หรือสั่งการใดๆ จนถึงวันที่เปิดทำการ หรือวันที่กระทำการ หรือดำเนินการได้ตามปกตินะครับ ต่อมาข้อ 2.2 การตรวจรับพัสดุของหน่วยงานของรัฐ หากคณะกรรมการตรวจรับพัสดุไม่สามารถดำเนินการตรวจรับพัสดุตามสัญญาหรือข้อตกลงได้ หรือในกรณีงานจ้างก่อสร้างที่คณะกรรมการตรวจรับพัสดุไม่สามารถออกไปตรวจรับงานจ้างณสถานที่ที่กำหนดไว้ในสัญญา หรือข้อตกลงให้ทำงานจ้างนั้นๆ ตามกำหนดเวลาได้ให้พิจารณาดำเนินการดังนี้ 2.2.1 ให้หัวหน้าหน่วยงานของรัฐแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจรับพัสดุหรือกรรมการในคณะกรรมการตรวจรับพัสดุแล้วแต่กรณีโดยอาจแต่งตั้งบุคคลที่อยู่ในพื้นที่นั้นๆเป็นคณะกรรมการหรือกรรมการตรวจรับพัสดุแทน 2.2.2 ให้เลื่อนระยะเวลาการตรวจรับพัสดุออกไปจนกว่าคณะกรรมการตรวจรับพัสดุจะสามารถดำเนินการตรวจรับพัสดุนั้นๆได้นะครับและนี่ก็คือในเรื่องของการ ซักซ้อมความเข้าใจเกี่ยวกับการดำเนินการในช่วงเวลาที่ได้รับผลกระทบจากกรณีโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะครับ ซึ่งจะส่งผลให้หน่วยงานของรัฐเนี่ยไม่สามารถดำเนินการให้เป็นไปตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พ.ศ. 2560 ได้นั่นเองนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารอื่นๆกันในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ